จากความเดิมตอนที่แล้วที่ผมพยายามเอาชีวิตรอดจาก mod ผีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Thebrokenscript Befall รวมไปถึงพวกหน้าผี วันนี้เราจะมาต่อกันฮะ ว่าผมจะเจอกับความน่ากลัว หรือว่าเจอพวกผีแบบใหม่ไหม และที่สำคัญผมจะสามารถจบมังกรได้หรือเปล่า หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปจบมังกรได้ แต่ก่อนอื่นเลย ฝากคอมเมนต์ทีครับ ผมจะสุ่มหนึ่งชื่อขึ้นมาให้ฮะ เอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Junebiko Shop ร้านบริการเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Shooting Extraction อย่าง Arena Breakout เวอร์ชันมือถือและเวอร์ชัน พี ซี สามารถเลือกแพ็กเกจทั้งตู้เซฟและโปรต่างๆ ได้ในราคาถูกกว่าซื้อเอง นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นให้เลือกเติมกับทางร้าน Junebiko Shop อีกมากมาย ราคาถูกปลอดภัย และจดทะเบียนการค้าพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง Allen ด้วยนะ จุ๊บๆ
โอเค กลับกันมาต่อกับ นรกถัดไป <laughs> โอ้ย เอาล่ะ ผมแบบได้ลองไปลบ mod บาง mod ออกนะครับ เผื่อจะมีสัตว์เกิดขึ้นนะ ซึ่งเป้าหมายก็คือ ผมอยากจะจบมังกรอะในการเล่น Minecraft นะครับ ดังนั้นแล้ว อ่า ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บไว้ทำประตู portal ด้วยด้วยกัน ซึ่ง มันเป็น mod pack ที่แบบน่ากลัวจริงนะ เล่นแล้วตอนนั้นผมปวดหัวเลย แต่ก็กลับมาก็หลายๆคนก็น่าจะชอบกันแหละใช่ไหม อ่า เห็นบอกว่าอยากให้ผมทำอีกก็ เออ โอเค เอาก็เอาวะ อยากให้เล่นก็ให้เล่นไป ทำไงได้ล่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกัน อันที่แบบไม่ใช้อ่ะ อันไหนไม่ใช้บ้างวะ โอ้ มีหลายอย่างแล้วน่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บเตียงไว้เยอะหน่อยแล้วกัน เผื่อจะฆ่ามังกรเนาะ นอนได้ไหม เฮ้ย อันนี้ นอนได้แล้วนี่ โอเค แต่เริ่มมาก็คือมีเสียงแปลกๆเลยนะครับ อันนี้ใช่วูไหม อันนี้ไม่ใช่วูวะ ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องน่าจะลงถ้ำเพื่อที่จะหาเพชร แต่ เฮ้ย แต่อันนี้มันอะไรนะ โอ้โห เอ้ย เออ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 ขนลุกขนลุกขนลุก ไอชิบหาย <laughs> เออ พี่จะเริ่มมาแบบเฮี้ยนๆก็ไม่ได้นะโหฉันยังเบอร์เบอร์ยังเพิ่งตื่นอ่ะ อือหือ คือผมรีบมาอัดไม่ใช่อะไรหรอกนะ ฝนมันจะตกครับคุณผู้ชม ก็เลยรีบมาอัดอ่ะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวต้องหาเพชรอีกสักสองเม็ดแล้วกัน เดี๋ยวเรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ไปเลย โดดไปเลย กลับไปที่เดิมก่อนนะครับ โอ้แม่ง จบมังกร <laughs> อันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะ วันที่สามก็ยังไม่ไกลเท่าไหร่นะเนี่ยคุณผู้ชม ยังไม่ไกลเท่าไหร่นะ ถือว่าเราก็ยังเริ่มได้ดีอยู่ ถ้าหากว่าแบบ อยากได้แบบที่จบมังกรจริงๆก็แบบ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงปลาแม่งเกิดละ เออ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  อ๋อปลามันเกิดแล้วก็โนก็เกิดด้วยนะ ซึ่ง ไอ้นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย น่าจะเพิ่งเกิดนะครับ เราเรารีบไปกันดีกว่า แล้วก็หลายคนเนี่ยก็แบบได้ขอเข้ามาบอกว่า Allen ขอ mod pack นี้ให้หน่อย อะไรขอ mod pack นี้หน่อย หลายคนบอกว่าอยากเอาไปเล่นกับเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่ง mod pack นี้ต้องบอกเลยว่ามันเล่นกับเพื่อนไม่ได้ครับ เพราะว่าผมแบบ มันเป็น mod pack ที่ fix มาไม่ให้เล่นกับเพื่อนได้อะเพราะ Broken Script ผมก็น่าจะแบบไป ปรับแก้อะไรให้มันเสร็จก่อนนะ ถึงจะเอามาแจกนะครับ เดี๋ยวถ้าผมแจกไปแล้วแบบคนดูแม่งเข้าเกมไม่ได้ มันก็จะลำบากผมที่จะต้องไปหาทางแก้ไขอะเออ ดังนั้นเราก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมก็แจกอยู่แล้วแหละ อืม ส่วนใหญ่ก็แจกอะแต่แบบบางทีก็ <laughs> ต้องพูดตรงๆว่าแบบลืม ลืมเอาเอาใส่ในนั้นนะ ลืมเอาใส่ใน Discord นะครับ อ่า ผมจะไปหาเพชรยังไงให้ไวที่สุดหรอมันมันก็มีแต่ทางเดียวก็คือต้องขุดลงปะ ใช่ไหม แล้วผมเอาบล็อกมาไว้อยู่ในนี้ก่อน รู้สึกว่าบล็อกแม่งสำคัญว่ะ แล้วก็เท่าที่สังเกตมาเนี่ย ถ้าผมไปเผลอฆ่าอะไรมันมีโอกาสที่ผมจะโดน jump scare ดังนั้นเนี่ย อย่ามาเลยนะครับ กลับมาที่เดิมก่อนเดี๋ยว เรามาดูก่อนว่าของผมมีอะไรไว้ตรงนั้นบ้างนะ จริงๆก็พยายามเดินแบบเพื่อให้สัตว์มันเกิดนะครับ โอเค ในที่สุดไอ้นั้นมันก็เข้าเกมมาแล้ว ตาม step ของมันเลยอะจะเข้ามาก็เข้ามา เอ้ย นี่ไง pillager ชิบหายละโอ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไหมไอตัวที่มันชื่อตัวนั้นก็คือตัวที่มันเพิ่งเข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นไอตัวนั้นนะครับ เป็นไปได้ไหม อาจจะนะ อาจจะนะ โอเค โอ้โห สองทีตาย น่าจะไม่มีเนาะ แต่ใครมาวาง torch แดงไว้ตรงนี้วะ แต่รู้สึกดีขึ้นนะที่แบบสัตว์ต่างๆมันเกิด ผมจะได้หาอาหารอะไรให้มันง่ายหน่อยนะ ไม่ใช่แบบลำบากแบบนี้เนี่ย เอาเอาเตียงมาด้วย เตียงมันสำคัญ จริงๆ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่อยากพูดก็คือเราน่าจะต้องหาเข้าเหมืองครับ <laughs> ไม่ คุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้ว่าแบบ โอ้การเข้าเหมืองในมอสผีนี่น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำแล้วแหละ เนาะ หลายคนก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอะแบบ ใครไม่อยากจะเข้าเหมืองวะใช่ไหม เจอทีกูก็ ตายเลยสิครับแบบนี้ ซึ่ง ผมเอ้ย ผมคิดว่าทางนี้แบบน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ ถ้าเราจะเข้าเหมืองแบบ จากตรงนี้ไปเลยอะเนาะการที่ลงมาแล้วแบบมีไอ้ integrity ขุดให้นี่มันก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้แบบไม่ต้อง ไม่ต้องขุดเองอะ <laughs> เอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหเข้ามาในนี้ ไม่ไง โอเคโอเค ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ Allen แค่มาหาเพชรเฉยๆ เดินไป โอ้โห เออตรงนั้นมีสิ่งปลูกสร้างด้วยว่ะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย คนดูมึง <laughs> คนดูเขาต้องการอะไรมึงก็ต้องเล่นอ่ะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปละเอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้พระเจ้าช่วย เอาเอาเอาอันนี้หน่อยไปเอานี้ไปเอาทองเอาทองหน่อยนะครับเพราะว่าทองเราต้องใช้อ่ะ เอาทองหน่อยเอาทองหน่อยโอ้ย โอเค ค่อยๆเข้าไปนะ แม่งเอ้ยต่อให้ติดไฟแล้วมันก็ยังมันมันก็ยังมาได้อ่ะ โอ้พระเจ้านี่มัน นี่มันอะไรเนี่ยถ้าผมมีอีกแล้วมันเป็นฟีลลิ่งเหมือนตอนนั้นอีกแล้วชิบหายละ รีบขุดไปแปลกนะวันนี้เป็น เป็นการลงถ้ำที่แบบมันไม่มีเสียงแบบฮึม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 อะไรประมาณนี้ แต่มีเสียงแบบเหมือนเสียงลมอะ โอเคแต่ไอ้ดำๆนี่แบบก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ ไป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  โอ้มาแล้ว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 โอเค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  โอ้โอ้โอ้ อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันของดีนี่ โอเคเราเรารอดแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยมีเพชรด้วย อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอันนี้มันคือเป็นเหมือนดันเจียนนะครับ ซึ่งแบบนี้โอ้โหมันทำให้ผมนี่ไปเล่นเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเราก็ต้องเอานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพชรด้วยขอเพชรสักสองเม็ดได้ไหมสองเม็ดเถอะโอ้เม็ดเดียว มึงบ้าหรือเปล่า แล้วแปลแปลเป็นเพชรได้ยังไงเนี่ย อ๋อ แล้วทำไมมันมีป้ายในตัวผมวะ โอเคเดี๋ยวเราเดินเล่นอีกนิดหน่อยแล้วกันนะไม่ไม่เสียหายนะไม่เสียหายเฮ้ยทำไมเสียงมันเริ่มดังขึ้นนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอาจจะแบบ คิดไปไกลคิดไปเองแค่นี้มันบินบินบินรอบๆตัวเฉยๆ เดี๋ยวเราแบบโอ้พระเจ้าพระเจ้าเห็นไหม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 มันแอบดูผมนะมันแอบดูผมนะ แม่งผมขนลุกอีกแล้วเนี่ยดูดูดูดิดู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  ดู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  เดี๋ยวเราลองไปใกล้มันดูไปใกล้มันดูเฮ้ยมันหายไปแล้ว แม่งมันแอบมันแอบตามผมมานะแอบตามผมมาไม่เป็นไร เราเราแบบ เข้าไป เข้าไปในนี้น่าจะดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะเราเทน้ำเข้าไปเลย ซึ่ง ในนี้เนี่ย ของดีมันจะอยู่ในพวกหีบนะครับแต่ถ้าเราตีหีบนะมันมีโอกาสที่จะมีแบบมอนมันเกิดขึ้นมานะดังนั้นเราก็ต้องระวังด้วย เออ อะไรที่มันมีค่าบ้างวะเนี่ยระเบิด ที เอ็น ที นี่น่าจะได้ผลไหมเผื่อแบบเราจะแบบไปหาทำ Netherite อะเนาะ อ่ะเปิดอันนี้ ผีออกไหม ผีไม่ออกโอ้โห Fortune หนึ่ง ไม่มีประโยชน์หรอกมั้ง Fortune หนึ่งอะ เฮ้ย มันมีบางอย่างพูดกับผมแล้วเมื่อกี้ นี่ไง มาละ มันร้องเอื้อวะ โอ้ยเฮ้ยอะไรอะ อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋ออ๋อ อะไร ผมโดนวาร์ป What the fuck โอ้ย ผมโดนวาร์ปมาวะมาไหนเนี่ย ทุเรศมากเลย ไอชิบหายโคตรทุเรศเลยอะ โอ้โห คุณผู้ชม คืออะไรกันวะเนี่ย โอ้พระเจ้า ก็มีคนสังเกตบอกว่า เวลาผมกลัวเนี่ยผมจะพูดคำว่าโอเคเนาะซึ่งก็ <laughs> มันพูดไปเองนั่นแหละ แต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะ เวลาผมกลัวผมพูดโอเค แต่แบบ ไอ้นี่มันกวนตีนเกินไปแล้ว เฮ้ย แล้วอีกอย่าง mod นี้ไม่สามารถไปและอีกอย่าง mod นี้ไม่สามารถใช้สูตรได้นะครับ มันเป็น mod ที่แบบไม่สามารถใช้สูตรได้เลย ต่อให้ปรับเป็นครีเอทีฟอะไรแบบนี้ก็ปรับไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะลำบากนะ เวลาจะทำพวกฉากถ่ายพวกฉากอะไรพวกเนี้ย สำหรับผมแล้ว เพราะว่าผมแบบใช้พวก replay mod อะไรก็ไม่ค่อยจะเป็นด้วย แต่ผมขุดมาเจออะไรเนี่ย ขอเถอะเอ้ย ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ผมดวงดีใช่ไหมเนี่ย เออแต่ผมเห็นมันนะเว้ย ดูเขาบนนี่นี่ไง สวัสดี โอเค โอ้ยโอ้ย เฮ้ย Ender Pearl ด้วย โอ้โห โอ้โอ้เอามานี่เอ้ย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  Ender Pearl สี่อัน เอาอะไรออกดิเอาไม้ออกไป โอ้ได้หนังสือมาแล้วแบบอยากใช้เลยอะ อยากแบบใช้ใส่อาวุธตัวเองอะแต่แบบก็ตัวเองก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรขนาดนั้น โอเค ฆ่าผีก่อน โอ้โอ้นี่ไงมาละมาละ แบบนี้มันดีต่อผมมากเลยนะ ถ้าผมได้แบบโต๊ะ โต๊ะแบบอะไรนะ ได้ Ender Pearl เยอะๆแบบเนี้ย ไอ้นั่นจะได้เอามาใส่รวมกันได้ เอ้ย เออ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออเออเออ ผมว่าผมน่าจะแบบหาฟาร์มในนี้สักพักเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่า ของอันนี้แม่งดีจริงอะ เปิดแบบนี้ไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาเลย ถ้าเปิดดูนานๆมันจะออกมาใช่ไหม ไม่ออก ดูเมื่อกี้โดน jump scare แต่แบบ แต่แบบเออ เราจะจะ jump scare แบบงงๆอะเมื่อกี้ <laughs> งงเลยชิบหายแล้ว ตอนนี้แบบขอเพชรแค่ก้อนเดียวได้ไหม ฮะ เฮ้ยทอง ถ้าแบบได้เพชรก้อนเดียวผมจะได้แบบเอาทุกอย่างแบบไปทุ่มเทให้กับ pickaxe ผมนะ โอ้มี chain mill แล้ว anvil มันทำอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไง เป็นการทำ anvil ครั้งแรกหรือครั้งที่สองสามไม่รู้ แต่ในที่สุดก็ได้ทำแล้ว ซึ่งถ้าเราอยากให้แบบ เอ่อ pickaxe เรามันดีเราต้องทำยังไงวะใส่อย่างนี้ไปเหรอโอ้โหต้องการ อี เอ็กซ์ พี ด้วยโอ้โห มันนึกว่าแต่อะไร Leather Boot เก็บไปใช้คนเดียวเถอะ Leather Boot อะ อ๋อ อ๋อ เจอทีไรคือแบบพูดตรงๆว่าไม่ชินนะคุณผู้ชมนะแม่งขนลุกตลอดเลยไอ้พวกนี้น่ะ โอ้บอกไปดีกว่าก็พอเข้าใจแหละทำไมผมแบบไม่ค่อยมีเวลนะเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยสัตว์มันไม่ค่อยเกิดกันเนาะ เลยทำให้ผมแบบไม่สามารถแบบหาสัตว์มาตีได้อะไรประมาณนี้น่ะแต่แบบ เออ แต่ว่าไปนี่คือมันไม่มีเพชรให้ผมจริงๆเลยเหรอ มันต้องมีบ้างดิ อะ โอ้ยมันจะไม่ใจร้ายอะไรขนาดนี้ใช่ไหมอืม อันนี้หนังสืออะไร efficiency สอง ก็ดีเหมือนกันนะ sharpness หนึ่ง loyalty หนึ่ง อ่าฮะ มี pillager ที่แบบเป็นเหมือน Enderman ด้วย Enderman อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเป็นเหมือนกับ Herobrine อ่ะ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย โอ้ในสุดได้แล้วในสุดผมก็ได้แล้วคุณผู้ชมโอ้โห บ้าน่าดวงอลันทำมาจากอะไรเนี่ย นี่ไงเอามาเลยนี่มานี่เลย เอาระยะแรกที่ต้องใส่นั้นน่าจะเป็น mending เนาะนี่ไงโอ้โห Diamond Pickaxe Mending Unbreaking สามด้วย นี่ไง มี Efficiency ไหม Silk Touch ล่ะ มันต้องใส่ Silk Touch เลยนะ มีเสียงหลอนนะมีเสียงหลอน โอ้โห What the heck เอ้ยไม่ <laughs> ถ้ามึงจะมาแบบน่าเกลียดแบบนี้นะ โอ้ยมึงก็หลอกกูไปเลยถ้ามึงจะมาน่าเกลียดแบบนี้เนี่ยไอ้ชิบหายออกไป เออโอ้ ลูกแกมีใครอยากจะมองหน้ามึง โธ่ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราแบบทำโต๊ะ enchant หน่อยแล้วกันนะครับ อืมเอาเฮ้ย เอาแล้วทำไมโอ้โหโต๊ะ กวนตีนกูแล้วนะ <laughs> พวกมึงนี่กวนตีนกูจะบ่อยจังเลยนะไอ้พวกนี้ ให้กู ได้วางโต๊ะกูอย่างสงบสุขเถอะ โอเคในเมื่อเราต้องหาอะไรที่แบบเป็น silk touch เพื่อที่จะแบบอืม เอาไงดีวะเนี่ยเอาใส่ดาบไปเลยดีไหม silk touch เนี่ยฮะ โมยาโม โอ้ โอ้ มึงจะมามึงก็มาแล้วไอ้ชิบหาย โอ้ โอ้ยมึงจะมาแรงหนาเนี่ย โอ้ยในสุดก็เจอดินละโอ้โห เอากูขึ้นมาเถอะ เอากูมาจากนรกแห่งนี้ที โอ้เจอละ เอา เอาเอา เอาเฮ้ย ชิบหายแล้วกูออกมาตอนกลางคืนดิ โอเคโอเค โอ้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนโอ้ทำไมมอนมันเกิดเยอะจังวะโอ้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <coughs> เสียงอะไรอะ ฮะ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะพี่ โอเค เฮ้ย <laughs> โอ้ยเอาละเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันดีกว่านะคุณผู้ชมนะเพราะว่าแบบมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันได้เกิดขึ้นกับผมนะครับโอ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห ฮะทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god รีวิ่งรีวิ่งไปรีวิ่งไปมันเยอะเกิน โอ้โอ้ ไม่ใช่แล้วนะสู้ไม่ไหวนะครับ ดูดิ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  คือมึงอะไรเนี่ยฮะ เออเออเออ เออเออยิงกันได้ยิงกันได้เออเออเออ โอ้โหเออเออตายตายโอ้โหโอ้โห อ๋อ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  เออ โอ้ย โอ้ อะไร โอ้ จอคอมกูเป็นไร เอาละนะคุณผู้ชมเดี๋ยว ให้ผมอัพสถานการณ์ดีๆก่อนแล้วกันนะซึ่งถามว่าผมจะสร้างบ้านไหมก็น่าจะไม่นะครับเพราะว่าคิดว่าแบบน่าจะแบบไม่ได้อยู่นานอะไรขนาดนั้นแต่แบบจะสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ตัวเองก่อนแล้วกันแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมอนแบบมันเกิดแบบเยอะแบบเยอะโคตรเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคือแบบเยอะมากอ่ะ เหนื่อยครับเหนื่อยไม่ใช่อะไรหรอกครับเหนื่อย นี่ไง แค่ไปลงแบบฟาร์มมาใต้ดินคือเหนื่อยมากเลยเอาแล้วปัจจุบันเนี่ยของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมเลยนะครับผมมีแบบอ่าผมทำประตู portal อยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็มีดาบซึ่งเกาะผมก็มันก็เริ่มใกล้พังแต่ก็ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปหาทำธนูแล้วก็หาฟาร์มของฟาร์มนู่นนิดนิดหน่อยนะแต่ก็นั่นแหละครับ เป็นไปได้ก็โอ้โห ทำไมแบบมันมอนอะไรต่างๆมันเยอะจังเลยเอาจริงผมก็ไม่ถูกอะทำอะไรไม่ถูกแล้วแต่ ไปนรก <laughs> ไปนรกเราก็ไปหา blaze หาอะไรให้เรียบร้อยเนาะอ่าน่าจะตามอย่างนั้นเลยแต่ก่อนอื่นเราขอแบบไปปั๊มแครอทหน่อยแล้วกันโหถ้ามี fortune ก็น่าจะดีอะดิ นี่ไงแล้วก็โอ้ มึงโอ้โห คนทำฟาร์มอยู่ไอชิบหาย <laughs> โอ้ สงสัยไม่อยากให้ผมใช้ bone meal นะแม่งกูก็ตกใจเหมือนกันนะเว้ยไม่ใช่กูไม่ตกใจนะนี่นี่ไงโอ้โหเท่านี้เราก็จะแบบมีแบบแอปเปิลทองคำแบบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแครอททองคำแบบไม่จำกัดแล้วโอ้โห เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมาก Allen เดี๋ยวเราแบบไปตรงที่ประตู portal แล้วเราน่าจะไป portal กันดีกว่านะครับ ไปอ่าไปนรก ไปเลยเออ อะไรวะ เชื่อกูโดนเงาดำไล่ตามแล้ว เออเออ ตอนนี้แบบ เริ่มกลับมาขนลุกอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ แต่จริงๆก็คือตอนนี้ยังไม่ค่อยได้อะไรนะครับยังไม่ยังไม่ ถามว่าคืบหน้าไหมมันก็คืบแหละเอาจริงๆนะ โอ้โหแต่แบบ ไปให้กูไปนรกด้วยดีเถอะเอ้ย โอเคโอเคโอเค อืม อืม โอ้ยเฮ้ย ครับโอเค ยังเจอไอ้ครับโอ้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  โอ้พอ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  ให้กูได้แบบหายใจบ้างเถอะนะโอ้ย โอ้โหมึงมาทีอะไรขนาดนี้เนี่ย เออเออ โอเค เออ กู <laughs> ให้กูได้จบมังกรเถอะ นะ ทุกคน ทุกคนผมว่าแล้วผมว่านะ เอานี้มาวางไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกันไป เราต้องไปฝั่งไหนมันเราต้องไปฝั่งนั้นผมจะมาฝั่งนี้ทำไม เรามี Ender Pearl สิบสี่ อันซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะพอที่จะแบบไปตามล่าหานั้นได้นะ หาไอ้เจ้านรกอะไอ้หามังกรอะ แต่ผมน่าจะต้องแบบหาที่ทำเตียงอะดิผมมีธนูอยู่แต่ลูกธนูมัน ค่อนข้างที่จะดีอะดิ อืมยิงไป เออตายไปเลยโอเค เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเราจะแบบ น่าจะเป็นแบบนี้ปะฮะโอ้ความปลอดภัยนี่คือยังไงวะเนี่ย <laughs> ทำทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็ไปถึงเป้าหมายเองอะเนาะอ่า โอ้ย นี่ไงผมกลัวแบบนี้ไงถ้าผมเผลอมองหน้ามันแล้วผมตกไปตายขึ้นมาทำไงไอ้ไอ้ไอ้นี่แบบลองยิงมันดูดิ ได้ไหมฮะลองยิงมันดูหน่อยแล้วกันอ่ะยิงไป อ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ เฮ้ยมันมันเป็นอะไรของมันวะมันยิงไม่ได้อะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ มันไม่ให้ยิงนะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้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  โดดลงไปแล้วกัน อึ๊บโอเคโอเค ไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะไปก่อนเดี๋ยวไปหลบก่อนไปหลบก่อนหลบฮิวเลือดก่อนนะไม่ใช่อะไรนะครับเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยกินกินแอปเปิลดิ โอเค เสียงอะไรอ่ะ อ่าอ่าเดี๋ยว เรามาหาดูไอ้ corrupted นะครับปกติเรานั้นไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้มันนะดูสิ เออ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 มันวางลาวา วางลาวาไอ้เจ้านี่ล่ะ โอเคมันก็วางลาวานะครับ อ๋อฮะ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย no อันนี้หรือว่าใช่ no ไหมไม่รู้ฮะ ดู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  ดูมันนะ เออ ไม่ค่อยอะไรครับไม่ค่อยอะไรไปต่อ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  I am right here โอ้ไม่นะโอ้ยอย่าพึ่งโอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โอ้โอ้ ไอ้บ้านี่ โอ้ดีนะมัน โอ้ยเดี๋ยวใครมันเคาะประตูได้ยังไงมันไม่มีประตู <laughs> จะเคาะประตูอะไรให้มันไม่มีประตูมึงบ้าหรือเปล่าเฮ้ยพิกลิงเป็นไรกัน เฮ้ย มึงจะมาเอากูหรือไงฮะ ถ้าเราเข้านั้นแล้วเราน่าจะแบบได้อะไรนะ ได้ทองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแต่ผมจะหา blaze ซะดิ อืมต้องหา fortress ซึ่ง ผมก็ไม่ได้เซียนด้านนี้ด้วยอะ เออ เออเออ มึงเคาะมึงเคาะประตูอะไรของมึงไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ ผีอะไรมาเคาะประตูวะที่นี่มันไม่มีของ Curse of Vanishing เอ้ยมีลูกธนูด้วยเอามานี่ ไม่มีอะไรเลย ลงไปต่อ โอ้ โอ้ แต่ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าแบบอ่า ผมไม่ได้กลัวแบบเยอะเหมือนครั้งแรกเลยนะครั้งแรกคือไม่กลัวจริงแต่ตอนนี้แบบเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็คือแบบเริ่มปรับตัวได้นะครับเรียกว่าเริ่มปรับตัวได้ นี่ขนาดปรับตัวแล้วเนี่ย ขนาดปรับตัวคือยังเหงื่อเหงื่อแตกเลยอะเออ มีกล่องอยู่บนนั้น I am right here โอ้ยอย่าเพิ่งมา โอ้ยอึบอึบจุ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 บโอเค โอ้ยอยาอยาอยา มึงอย่ามาเพิ่งมายิงระเบิดใส่กูนะไม่จริง โอ้ย <laughs> ไม่ โอ้ยไอชิบหายเอ้ย แม่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ยทำไมกูซวยจังเลยนะโอ้โอเคโอเคไปก่อนไปไปไปต่อ ทำไงดีวะหมูมันเริ่มมากันละ อ๋อ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิกูจะตายพวกมึงอะไอ้โอ้ ไอชิบหาย ไม่ ง้อกูเล่นจริงไหมเนี่ย โอ้โหแล้วของผมแบบโดนเผาลาวาขึ้นมาหมดล่ะ ฮะ โอ้พระเจ้าช่วยขอบคุณมากยังอยู่กันเป็นฝูงเลย โอ้ มีเงาดำๆอะไรมาด้วยอย่าพึ่ง โอ้โห ไม่ควรตายด้วยซ้ำอ่ะเอาจริงๆนะ อย่าพึ่งมา ไปที่อื่นก่อนมึงอะ เฮ้ยมึงจะมาเยอะอะไรขนาดนี้ โอ้ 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 เออ พี่มึงจะเคาะประตู portal เยอะขนาดนี้มึงก็เคาะไปเลยครับกูไม่แคร์ครับฮัลโหลพี่ โอ้ยชิบหายแล้วอ่ะโดดลงไป อืม เฮ้ย อู้นี่มันคืออะไรวะเฮ้ย โอ้ย พี่ก็ <laughs> โอ้ <laughs> แถวนี้ไม่มีบ้านครับแถวนี้ไม่มีประตูครับ I am right here อ่ะ เออเออเออ อ่ะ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  อ่ะ ไอ้บ้านี่ปล่อยมันไป ทำอะไรเราไม่ได้บ้างหรอ เทคนิคการหา fortress ที่เขาหากันยังไงเนี่ยคือแบบ มันไม่มี piglin นะคุณผู้ชมนะที่ผมเล่นน่ะเพราะว่า mod แบบ Thebrokenscript มันเอาพวก piglin ที่แบบไว้ trade ของออกมันจะแบบจำลองว่าแบบเป็นเหมือนแบบอ่า Minecraft ยุคก่อนอ่ะมันเลยทำให้โอ้ โอ้โอ้เฮียโอ้ โอ้ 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 เฮ้ย โอ้โอ้ ผมรีบไปดีกว่า โอ้ มึง ฆ่ากูเถอะถ้ามึงจะทำแบบนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยแม่งก็ตกใจหมดเลยโอ้ ตกใจจริงนะคุณผู้ชมเมื่อกี้คือแบบอือหือ โอ้ยกูไปไม่เป็นเหมือนกันนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้าพี่จะมาแล้วก็แหกปากแบบนั้นใส่ผมนะ ไม่ต้องมาหาก็ได้ครับ <laughs> ไอชิบหายกูไปเล่นละ <laughs>